สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมกับรายการจับปัญหามาคุยนะครับ กับผม Kru Soop วันนี้ก็มีปัญหานะครับมานำเสนอเช่นเคยนะครับ ปัญหาวันนี้ก็ หนักพอสมควรนะครับ ก็ยังคงเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะ อย่างที่บอกว่าครอบครัวนี่มีปัญหาเยอะนะครับ ปัญหามีอยู่ว่า เคยมีใครที่ไม่เคยทำอะไรให้พ่อแม่ภูมิใจบ้างคะ อันนี้ยาวนิดหนึ่งนะ เรื่องยาวนิดหนึ่งนะครับ ท้องตอนเรียนนะครับ เลี้ยงลูกคนเดียวนะ แต่ก็ไม่เคยให้เป็นภาระกับพ่อแม่ พ่อแม่เนี่ยไม่ค่อยพอใจนะครับ คนที่ เป็นแฟนคนก่อนนะครับ ที่ทำให้ท้องนะ แต่งงานใหม่นะ สุดท้ายต้องแต่งงานใหม่ แฟนใหม่ก็ดันไม่เข้าตาพ่อแม่จนต้องแยกกันอยู่ ตอนนี้นะครับ อยู่บ้านตัวเองทำงานเลี้ยงลูกเหมือนเดิม แต่แม่ไม่เคยคุยด้วยสักคำนะครับ ด่าว่าเราไม่ดีนะ คือว่าเราสารพัดนะครับ เราควรทำยังไงต่อไปนะครับ นาทีนี้มันท้อมาก แม้แต่คนในครอบครัวยังพูดขนาดนี้ มองไปทางไหนก็มืด เหนื่อยท้อไปหมด โดนดูถูกจากคนในครอบครัวมันเจ็บที่สุด นะครับ อันนี้ก็ปัญหา ที่เราพบได้บ่อยเหมือนกันนะครับ ก็คือว่า ลูกท้องนะครับ อาจจะไปเผลอทำคนอื่นท้องนะครับ หรือว่าลูกของเราท้องเอง ก็เป็นปัญหาที่มันหนักนะครับสำหรับพ่อแม่นะครับ ถือว่าเป็นฝันร้ายอย่างหนึ่งนะครับ ที่คนเป็นพ่อแม่ทุกคนเนี่ยไม่อยากให้เกิดกับลูกตัวเอง ทีนี้ก่อนอื่นนะ ต้องบอกก่อนนะ อันนี้ขอตอบในมุมของพ่อแม่ก่อนนะครับ ต้องตอบในมุมของพ่อแม่ก่อนว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ สุดท้ายเราก็ต้องยอมรับ โอเค ทุกคนเป็นพ่อแม่นะครับ คนเป็นพ่อเป็นแม่ยังไงเราก็ผิดหวังนะครับ สมมติว่าผมเป็นพ่อแล้วก็ลูกเนี่ยไปทำคนอื่น ไปทำลูกคนอื่นท้อง หรือลูกของตัวเองเนี่ยท้องเนี่ย มันก็เป็นความรู้สึกผิดหวังแน่นอนนะครับ มันจะเกิดขึ้น แต่เราต้องเราผิดหวังไว้ให้พอเลย เราผิดหวังให้แบบให้หนำใจไปเลยครับ แต่ผิดหวังเสร็จแล้วเนี่ย ต้องอย่าลืมกลับมาดูแลลูกด้วย นะครับ สุดท้ายแล้วเราจะต้องยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะครับ คุณต้องลืมต้องนึกถึงความรู้สึกของลูกบ้าง คือคุณเนี่ยรู้สึกแย่รู้สึกโอเค ผิดหวังนะครับ ผิดหวังเต็มที่แล้ว แต่พอผิดหวังเสร็จแล้วอย่านึกถึงแต่ความรู้สึกของตัวเองนะครับ จนลืม นึกถึงความรู้สึกของคนเป็นลูกว่า ปัญหาที่เขาเผชิญอยู่เนี่ยมันใหญ่แค่ไหน นะถ้าพ่อแม่ไม่เอานี่เขาไม่เหลือใครแล้วนะครับ คือแทบไม่เหลือใครแล้วนะครับถ้าพ่อแม่ยังแบบ ต้องนึกด้วยว่าเขาเนี่ยต้องแบกรับอะไรไว้บ้างนะครับคุณเองก็ต้องแบกรับเหมือนกันอันนี้เข้าใจนะครับแต่ลูกคุณเนี่ยคนที่ก่อปัญหานะครับ สี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง คุณเองก็ตอนเด็กๆตอนเป็นวัยรุ่นนะครับทุกคนเคยพลาดทุกคนมีโอกาสพลาดหมด นะครับเด็กคนหนึ่งนะครับเจอกับโลกที่มันกว้างใหญ่ มันลองผิดลองถูกนะครับไปทั่วแหละคือ มันอยู่นอกเหนือจากการควบคุมของเราเด็กเวลามันอยู่ข้างนอกนะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วสุดท้ายมันก็ต้องยอมรับแน่นอนไม่มีใครอยากให้เกิดโอเคไหม นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืม นะครับอย่าผิดหวังไปตลอดชีวิตไม่เอานะครับมันต้องกลับมาดูแลความรู้สึกของลูกด้วย นะครับต้องไม่ทอดทิ้งกัน โอเคนะอันนี้คือในมุมของแม่นะครับผิดหวังให้เต็มที่เลยผิดหวังให้ตายเลยนะครับแต่สุดท้ายแล้วผิดหวังพอแล้วต้องกลับมาดูแลความรู้สึกของลูกต้องอยู่ข้างๆลูกนะครับกลับมาเป็นกำลังใจกลับมาเป็นพ่อแม่นะครับมันตัดไม่ขาดหรอกครับต่อให้ลูกทำความผิดพลาดแค่ไหนนะครับ มันไม่ควรจะขาดมันไม่ควรจะ ซ้ำเติมอะไรมากไปกว่านี้นะครับเพราะสิ่งที่เขาเจอมันก็หนักพอสมควรแล้วโอเคนะครับจบเรื่องของพ่อแม่ทีนี้ในมุมของตัวลูกเองนะครับคนที่ เกิดปัญหาขึ้นมากับตัวเราเราอาจจะเป็นคนท้องหรือว่าไปเป็นฝ่ายทำคนอื่นท้องนะฮะ คือ เราต้องเข้าใจความรู้สึกของพ่อแม่ด้วยนะครับอันนี้คุณในมุมของคนเป็นลูกนะฮะ เราก็ต้องเข้าใจนะครับความรู้สึกของพ่อแม่ว่าเขาเนี่ยผิดหวังกับเราอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งแต่ถ้าเกิดจนแล้วจนรอดเนี่ยเขายังไม่ให้อภัยเรา สุดท้ายเราก็ต้องเข้มแข็งด้วยตัวเอง มันไม่มีทางอื่นนะครับคือพ่อแม่เนี่ยเป็นกำลังใจสำคัญเป็นกำลังหลักของเราถูกไหม เขาควรจะอยู่ข้างๆเรา แต่ในเมื่อมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น แทนที่คุณจะมานั่ง บ่นด่าตัวเองต่อนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นหน้าที่ของเขาหรือเปล่าที่จะต้องมาดูแลเราแต่สุดท้ายถ้าเขายัง ก้าวข้ามเรื่องนี้ไม่ได้แล้วก็ยังไม่ได้ให้อภัยเรา นะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำให้ได้ก่อนคือ เราจะต้องให้อภัยตัวเอง นะครับ ไม่ว่า คนในครอบครัว หรือใครที่คุณมีอยู่เนี่ย เขายังไม่ได้ให้อภัยคุณหรือว่าเขายังไม่สามารถที่จะก้าวข้ามในสิ่งที่คุณทำได้ คุณเองต้องก้าวข้ามได้ก่อน นะครับ เขาจะมองคุณยังไงตอนนั้นเขาจะมองคุณยังไง อันนั้นน่ะมันเป็นปัญหาของเขาแล้ว มันเป็นปัญหาของเขาแล้วมันอยู่ที่เขาที่เขายังก้าวข้ามไม่ได้ความทุกข์มันก็จะเกิดกับตัวเขา ตรงนี้คุณไม่สามารถที่จะไป บีบบังคับให้เขาเนี่ยเปลี่ยนแล้วก็กลับมาสงสารคุณกลับมาดูแลคุณ เราทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ ในเมื่อหัวใจของคนคนหนึ่งที่เขาแหลกสลายไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาดูแลเราเหมือนเดิมไหม นะครับตรงนั้นเราไปควบคุมตรงนั้นยากเหมือนกัน นะครับอยู่ที่ใจเขา แต่สิ่งที่คุณทำได้คือการดูแลหัวใจตัวเองให้เข้มแข็งต่อไป นะครับ ในส่วนของเราเนี่ย เขาอาจจะด่าเราเขาอาจจะว่าเรานะครับแต่พอมันผ่านตรงนั้นไปแล้วมันผ่านจุดนั้นไปแล้วผ่าน เหตุการณ์วันนั้นไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย วันต่อๆมาเดือนต่อๆมานะครับคุณอย่าได้เก็บสิ่งที่มันผ่านไปแล้วมาด่าตัวเองซ้ำอีกเพราะนั่นเป็นการซ้ำเติมตัวเอง นะครับนั่นจะทำให้คุณยิ่งอ่อนแอเข้าไปใหญ่ โอเคไหมครับสิ่งที่คุณควรทำก็คือว่า เวลามันเกิดเหตุการณ์เสร็จแล้วใช่ไหมถ้าเราไม่มีอะไรทำต่อแน่นอนคุณทุกข์แน่นอนคุณทุกข์กับสิ่งเหตุการณ์ที่ตัวเองมันเกิดกับตัวเองทุกข์กับคำพูดด้านลบๆจากคนเป็นพ่อแม่จากคนในครอบครัวจากสังคมรอบตัวนะครับที่เขาจะแบบกระหน่ำเข้ามาหาคุณเนี่ยถ้าคุณไม่มี คุณต้องหาเชื้อเพลิงหาเป้าหมายให้ตัวเองเนี่ยนะครับได้จับได้มีหลักให้เกาะ เป้าหมายเนี่ยนะครับมันเป็นตัวที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับเป็นหลักยึด ให้เราเนี่ย พร้อมที่จะเดินทางต่อ นะครับ ในเมื่อเชื้อเพลิงบ่อหลักที่เคยเป็นเสาหลักให้กับคุณ เชื้อเพลิงบ่อใหญ่ๆที่เคยเติมกำลังใจให้คุณคือพ่อแม่ในเมื่อเราหวังพึ่งพาตรงนั้นไม่ได้คุณต้องสร้างมันขึ้นมาเอง คุณจะต้องสร้างเชื้อเพลิงขึ้นมาด้วยตัวเองสร้างเป้าหมายขึ้นมาด้วยตัวเอง นะครับ เป้าหมายไม่ต้องหาที่ไหนไกลเลย ลูกเรานี่แหละ นะครับที่เกิดขึ้นมาเนี่ย นะครับ สิ่งนี้มันควรจะเป็นเป้าหมายแรกๆเลยครับที่จะทำให้เรา มีกำลังใจที่จะเดินมีชีวิตต่อก้าวหน้าเดินหน้าต่อได้คุณยอมแพ้ไม่ได้นะครับเวลาเขาเกิดมาแล้วเนี่ยคุณยอมแพ้ไม่ได้แล้วนะครับเด็ดขาดห้ามยอมแพ้เด็ดขาดมีเด็กคนหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้ว อย่าลืมว่าคุณเนี่ยได้ผ่าน จุดที่ยากที่สุดมาแล้วคือการทำให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยรอดชีวิต รู้ไหมว่ามันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากแค่ไหนเด็กคนหนึ่งรอดชีวิตได้คุณทำให้เขาเติบโตขึ้นมาหายใจกินข้าว มีชีวิตที่ปกติได้เนี่ยคือจุดที่ยากที่สุดที่มันมหัศจรรย์ที่สุดที่คุณผ่านมาได้แล้ว เพราะฉะนั้นก้าวต่อไปคือต้องคิดให้ดีว่า ถ้าคุณยอมแพ้ตรงนี้นะครับคุณพลาดอย่างแรง เห็นไหมพลาดไปแล้วครั้งที่1โอเค นะครับแต่พลาดครั้งที่2คือการที่คุณยอมแพ้อันนี้พลาดครั้งที่2อันนี้ต่างหากที่มันไม่น่าให้อภัย นะครับ เพราะฉะนั้นพลาดครั้งแรกมาแล้วครั้งที่2อย่าพลาด คือคุณต้องไม่ยอมแพ้คุณต้องเดินต่อนะครับ เป้าหมายแรกเลยคือทำยังไงให้เด็กคนนี้ ประสบความสำเร็จเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กที่สมบูรณ์ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์ แล้วก็เป็นเด็กที่ประสบความสำเร็จ เนี่ยคือเชื้อเพลิงอย่างแรกเลย คุณจะต้องนึกถึงลูกให้มากๆ ในเมื่อตอนนี้การนึกถึงแม่ตัวเองนะครับ แม่ยังเติมเชื้อเพลิงกำลังใจให้เราไม่ได้นะครับ คุณต้องนึกถึงลูกก่อน นะครับ ผมเชื่อว่าวันหนึ่งแม่เนี่ยเขาจะกลับมา แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานานพอสมควร นะครับ โอเคไหมอันนั้นก็ปล่อยให้เขาเยียวยาจิตใจตัวเองไปก่อน ให้เขาอยู่กับตัวเอง ให้เขาทุกข์กับเขา มันก็เป็นเรื่องของเขาแล้วนะครับ คุณไป บังคับจิตใจเขาไม่ได้ นะครับ แต่สิ่งที่คุณบังคับได้คือจิตใจของตัวเองว่าคุณจะเดินหน้าต่อสู้เพื่อลูกต่อไปอย่างไร นะครับ หรืออาจจะเป็นเป้าหมายที่คุณตั้งขึ้นมาเองก็ได้ลูกละส่วนหนึ่ง เป้าหมายที่คุณตั้งขึ้นมาเองว่าคุณอยากจะเดินทางไปทางไหน เป้าหมายที่คุณเคยมีนะครับ ก่อนที่คุณจะท้องเนี่ย มันเคยเป็นอะไร ตอนนี้มันยังอยู่หรือเปล่า นะครับ หรือว่ามันอาจจะผิดคาดคุณก็ต้องตั้งเป้าหมายใหม่ ไม่เป็นไร ชีวิตเราตั้งเป้าหมายใหม่ได้ ตั้งเป้าหมายเสร็จแล้วคุณก็ นะครับ จัดการลุยเลยครับ ทำยังไงให้ถึงเป้าหมายนั้น เริ่มตั้งแต่วินาทีนี้เลย ตอนนี้คุณทำอะไรได้บ้าง นะครับ อย่า ถ้าเกิดว่าแค่เลี้ยงลูกไปวันๆ อันนี้ไม่พ้นนะครับ ไม่พ้นความทุกข์มันจะจู่โจมเข้ามา แค่เลี้ยงลูกไปวันๆอย่างเงี้ยมัน ไม่ได้ ต้องมีอะไรมากกว่านั้น เพราะว่าการที่คุณตั้งเป้าหมายมันทำให้จิตใจของคุณสมองคุณไม่ว่าง พอมันไม่ว่างเนี่ยนะทุกคนนะ พอสมองคุณมันเต็มไปด้วยเป้าหมายที่มันใหญ่ ถ้าคุณสามารถตั้งเป้าหมายที่มันใหญ่ได้ สมองคุณจะไม่มีพื้นที่พอที่จะเก็บ คำลบๆจากคนรอบข้าง จากแม่หรือว่าจากอะไรก็แล้วแต่ อะไรที่มันบั่นทอนจิตใจคุณ มันจะไม่มีพื้นที่ในสมองเหลือพอที่คุณจะนึกถึงสิ่งนั้น เพราะว่าในสมองคุณจะมีแต่เป้าหมายที่คุณตั้งไว้ที่มันยิ่งใหญ่ อาจจะเป็นเกี่ยวกับลูกหรือว่าเกี่ยวกับครอบครัวในอนาคตของคุณ นะครับ ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร คุณต้องมีเป้าหมายอย่างจริงจัง อันนี้มันเป็นสิ่งที่จะช่วยให้คุณเนี่ยนะครับ มันจะขยายความเข้มแข็งของคุณให้มันใหญ่ใหญ่กว่าการที่จะเก็บเรื่องเล็กๆน้อยๆกระจุ้งกระจิ้งนะครับ คำบางคำนะครับจากคนรอบข้าง ที่มันจะเข้าไป ทำอะไรในหัวเราได้เนี่ยนะครับ มันจะไม่มีพื้นที่ มันอาจจะเข้ามาได้นะ อาจจะเข้ามาได้แต่มันจะอยู่ได้แค่สักวินาที 2 วินาที สุดท้ายแล้วเป้าหมายของคุณมันก็ใหญ่พอที่จะเบียดไอ้ความคิดเหล่านี้นะครับออกไป เรื่องลบๆเหล่านี้ออกไป มันจะเป็นแค่เศษขยะที่มันจะถูกเคลียร์ทิ้งไปในแต่ละวันแต่ละวัน นะครับ สุดท้ายคุณก็จะ เดินหน้าต่อได้ โอเคไหมครับนี่คือสิ่งที่ผม อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับ คนหลายคนที่อาจจะผ่านเหตุการณ์นี้มาหรือว่ากำลังเผชิญอยู่นะครับ คุณยอมแพ้ไม่ได้เด็ดขาดนะครับคุณต้อง ทำต่อเพื่อลูกนะครับเพื่อให้ลูกคนนี้ เติบโตมาเป็นเด็กที่แข็งแรงแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับกับปัญหานี้ โอเคไหมครับ โอเคนะ นะครับและนี่ก็ เป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับ ในรายการจับปัญหามาคุยนะครับกับผม Kru Soop คราวหน้ามีปัญหาอะไรอีกนะครับเราก็จะกลับมาคุยกันเช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ